สวัสดีครับ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ ห้า ของการเรียนในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อชีวิต ซึ่งวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนในบทที่ ห้า เรื่อง การใช้โปรแกรมสำเร็จรูปด้านการจัดตารางการทำงาน ในบทนี้จะประกอบไปด้วยเรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง แนะนำโปรแกรม Microsoft Excel สอง การสร้างสมุดงาน สาม ตัวดำเนินการ สี่ การสร้างสูตรการคำนวณ ห้า ฟังก์ชัน if หก ฟังก์ชัน count โดยมีวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนทราบถึงความหมายของ Microsoft Excel และส่วนประกอบต่างๆของ Microsoft Excel สอง เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงองค์ประกอบของ Microsoft Excel สาม เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงโปรแกรม Microsoft Excel ในปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน